รวยทั้งโสดเลิศ โสดมันน่าอิจฉาตรงไหนคะ คนชื่อเบียร์เป็นอะไรกับแม่ครับ เบียร์ไหนเอ่ย พี่เพชรมีเพื่อนชื่อเบียร์เยอะมากเลยในวงการ อยากดังเหมือนแม่ทำยังไงคะ
ตอนนี้เอาไฟออฟฟี่ได้อะไรกับพี่ไหม
เขายังไม่แจ้งพี่เพชรเลยอะ ชีไลฟ์อยู่เหรอ
ร้องอยู่เนี่ย
ร้องอีกแล้ว เมื่อวานยังสดใสอยู่เลยวันนี้ร้องอีกแล้ว เราต้องคิดคอนเทนต์ไปเผื่อนะ เพราะว่าเฟิร์นเขาอยากได้คอนเทนต์เป็นคลิปเขาไม่ได้อยากได้แบบไลฟ์สด
จำได้ไปคลิปหนึ่งแล้ว
โอเค
แต่ว่า ดูแล้วแหละ
ชีขายเม็ดแห้ง เม็ดแห้งก็คือที่กินแล้วผอมอ่ะ เราจะอะไรไปแทรกแทรกแทรกได้บ้าง จะคอยติดตาม support แม่ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ แนะนำเครื่องสำอางหน่อยค่ะ วันนี้แม่สวยมาก ขอบพระคุณค่ะ ออฟฟี่ร้องไห้แต่เช้าเลย สวยมาก สวยแบบ ตัวจริง friendly มาก ขอบคุณมากๆค่ะ เจอดิฉันที่ไหนเนาะ เจอพี่เพชรที่ไหนเนาะ แดงไหนคะวันนี้ อยากเจอตัวจริงค่ะ ตอนที่พี่อยู่ที่ขอนแก่น สวยจริงไม่จก ขอบคุณค่ะ ทำไมเมื่อวานทำตัว น่าเลิกติดตามคะ ทำไมเมื่อวานทำตัวน่าเลิกติดตาม เกิดอะไรขึ้นคะ ทำตัวน่าเลิกติดตาม ทำตัวยังไงคะ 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 ตอบก่อนค่ะ ทำตัวยังไงคะ ทำไมพี่เพชรดูเศร้าๆดาราเพิ่งตื่นค่ะ คนที่เพิ่งตื่นมันจะยังไม่ค่อยมี energy นะคะ มันต้องมีการดื่มหรือว่าการกินข้าวกินอะไรก็แอปอัพ แม่มาเอาขนมให้ฟาโรห์หน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอป้อนอาหารน้องแมวก่อนนะคะ มาพี่ฟาโรห์ นี่ลูก มา ฟาโรห์มา นี่อยู่นี่ ยังไม่หมดลูกฟาโรห์มานี่ โอเค อืม อืม ฟาโรห์นี่ ไปหมดละโอเค good แมวชื่ออะไรคะชื่อน้องฟาโรห์ค่ะ ตื่นมาให้อาหารน้องแมวแบบลูกคุณหนูใช่ค่ะ แต่งหน้าสวยมากขอบพระคุณค่ะ ทำอะไรครับพี่เพชรพี่เพชรนั่งรอไปทำงานค่ะ วันนี้เพชรมีงานแถวเลียบด่วนรามอินทรานะคะ เป็นออฟฟิศของพี่เฟิร์นค่ะ ตัวแม่ตัวมามของวงการนะคะ สวัสดีค่ะเจเจ สวัสดีค่ะ หนูอยากสวยเหมือนแม่ โอเค อุ๊ย ขอบคุณสำหรับหมวกนะคะ คุณบียอน thank you so much ค่ะ รอดูคอนเทนต์แม่ค่ะ โอเค จัดไปค่ะ มาใกล้ๆเลยค่ะพี่เพชรเลิศกินข้าวกับอะไรคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ ว่าจะไปหากินแถวนั้น วันนี้แม่เลิศสแมนแตนขอบคุณค่ะ อุ๊ย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ <coughs> พี่ออยไม่อยู่แล้ว พี่ออยแต่งตัวอยู่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนรอพี่ออยคนเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ ถ้าจะให้ดีขอใจส้มคนละดวงมาร่วมทีมกับเรานะคะ ใจส้มส่งฟรีนะ ดารามากพี่เพชรขอบพระคุณค่ะ แม่ดูเหนื่อยๆจริงเหรอ แม่ยังไม่ได้กินข้าวลูก ตอนแรกอ่ะนึกว่าจะต้องทำงานทุ่มหนึ่งที่ไหนได้เขาบอกว่าขอเร็วกว่านั้นหน่อยได้ไหมคะเฟิร์นต้องไปแจกรางวัลตอน4 โมงเย็นเฟิร์นขอทำคอนเทนต์ช่วงบ่าย2ถึง4 โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะอัดคอนเทนต์กันอัดคลิปกันอะไรเงี้ยค่ะ หน้าแม่สวยมากขอบคุณค่ะ ผมต่อออกตอนไหนเอาออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ สวยขอบคุณค่ะเลิศขอบคุณค่ะ คือนางสวยเนอะเอา อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา ค่อยหนาว หน้าท้องเป็นลูกคลื่นทรงพลังมากอ้วนค่ะอย่ามั่น บอกภาษาอีสานนะครับสวัสดีค่ะ
กระเป๋าเขาอยู่ไหนกระเป๋าใบเล็กเอาฟาโลขึ้นรถหน่อย เอ้ยไม่ใช่ฟาโลกังฟู ไป
ฉีดโบท็อกซ์มาเหรอคะทำไมพูดแบบนั้นอ๋อ ไม่ค่ะขี้เกียจใส่ acting เยอะค่ะ แต่งหน้าเองไหมคะแต่งเองค่ะ คุณเคนนี่สวัสดีค่ะ ตื่นมาก็มาส่งของขวัญเลยนะโลดขอบพระคุณนะคะ ไอเพชรไปเที่ยวไหนวันนี้ดิฉันไปทำงานค่ะไม่ได้ไปเที่ยวนะ วันนี้จะไปทำงานค่ะ
ผักเบียร์นะคะ
โอเคค่ะดาราพร้อมที่จะไปทำงานแล้ว ตายคอนเทนต์เก่ายังลงไม่หมดเลยคอนเทนต์ใหม่มาอีกแล้ว
นนไม่ไปทำงานก่อนนะ บีเก็บเด็กๆยัง
นั่นนอนไม่อยู่
ไปเก็บน้าน้องอยู่บ้านนนท์ค่ะ วันนี้วันหยุด ไม่หักขึ้นอีกแล้วอุ๊ย ดีแล้วแท้ ฟาโลฟาโล
อยากถือนี้ไปฝากเขาแต่เรา
เลิศ อันเนี้ยมันเอวคอดแล้วมันดูไม่อ้วนไอเนี้ย
ไม่อ๋อเหรอ
อืม
ไปด้วยค่ะแม่ เดี๋ยวกลับมานะคะคุณฟาโรห์
มาใส่แล้ว เอ๊ะ ใส่เสร็จแล้วเหรอพี่
คนสวยใส่อะไรก็สวยขอบคุณค่ะ
เอาไม้ไปด้วยนะ เดี๋ยวต้องได้ใช้
ใช้อยู่แล้วแหละแต่จริงๆนางมีไป10 อันแต่ว่าเราเอาไปของเราไปเองก็ดีไม่ต้องไปพึ่งเขา
ตัวเล็ก
ลืมล้างรถเลยอ่ะ มันจะฝุ่นเยอะเลย เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดหน่อยไหม
ไม่
ไม่ต้องหรอก
ไปชลบุรีจอดหน้าบ้านแกทีเดียว อ๋อข้างบ้านเขาก่อสร้าง ที่ส่งลงมายัง
พิมพ์ เชิดชัย เชิดชัยทัวร์สุคนธสวัสดิ์มันอยู่ตรงนั้นเลยอะ เชิดชัยทัวร์ สุถนนสุคนธสวัสดิ์
ข้างบ้านเขาก่อสร้างอะ
ไปไหนครับพี่เพพี่เพไปทำงานค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันอะไรวะทุกคนทำงานกันใช่ไหมคะ นี่วันอะไรวะทุกคนทำงานกันใช่ไหมคะ
ไปไป
เชิดชัยทัวร์
พี่พิมพ์ไว้เลย
มัน เราเป็นปลดล็อกอะ
เอ๊ะ
ใช่ละ
คลอดมาตั้ง8ตัว มีสีน้ำตาลด้วยตั้ง3ตัว
8ตัวเลยเหรอ
ถ้างานนี้เสร็จเร็วเพราะว่าจะไปราชบุรี ไปบอก เดี๋ยวเขาขับรถเอง
ได้
แม่ไปราชบุรีไหม
สุคนทศวรรษ
ไปเอาหมาโดเบอร์แมน โดเบอร์แมน
ไม่ไปดู ไปหาพี่แจ๊ค ถ้างานเสร็จเร็วอะ
แกอยู่หรือเปล่า
โอ้ นี่อันนี้ สมบัติทัวร์อันที่สอง
แม่ถ้าเกิดว่างานเสร็จเร็วเดี๋ยวเราไปราชบุรีไหม
สมบัติทัวร์ วันนี้เหรอ
อืม
เลิศ สมบัติทัวร์ค่ะได้เลยแม่ยังไงก็ได้ค่ะ
ไปบ้าน พี่แจ็คกี้
แม่ไม่มั่นใจผมเหรอจับบ่อยใช่ไหมลูก มันดูไม่เป็นทรงอ่ะ
ใช่แม่ มันกลายเป็นแบบมันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ
อืม
ไม่ต้องไปจับหรอกมัน ก็โอเคแล้วคือมันไม่ได้แบบ
หรอ
มันไม่ได้ดูบางหรือว่าอะไรด้วยฟิลเตอร์ที่เราใส่ด้วยอะไรมันผมมันก็ฟูมัน
โอเค
มันหนาอยู่นะ
คือมันดูหนาอยู่แล้ว
ถ้าหนากว่านี้ก็ไม่ใช่แล้วแหละ
สวยเกินไปค่ะเลิศ แม่ใครจ้างงานเอา คนจ้างงานก็คือคนจ้างงานสิลูกแม่ เดี๋ยวซื้อ ยาสระผมบำรุงหนังศีรษะไปให้ โอเบลเมื่อวานแม่รู้อยู่ยี่ห้อนั้นนะลูกเนเจอรัลอะไรสักอย่างแหละเห็นคนสระผมบอกแม่อยู่เป็นน้ำเป็นแชมพูยานะลูกเนเจอรัลกูก็ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนหรอก เนเจอรัลนะลูกเนเจอรัล แม่คิดว่าแม่สวยไหมคะ
อะไร
น่ารักค่ะ
แล้วคันนี้มันดีดหินใส่
ตอนนี้โรตีทอดแน่นจ้ะเอาไปฝากยายเฟิร์นนะคะ โรตีอยุธยายายเฟิร์นต้องได้กินค่ะ
กระเด็นเข้าหา
ไม่จบดิ
รถหนึ่งลังเยอะเกินไปปะ
ก้อนยังใหญ่ ก้อนบักใหญ่
พลอยส่งไปให้แล้วนะครับพี่เพชรของกินสุโขทัยกับสายชาร์จแบตเอาให้พี่ออยกินด้วยนะได้เลยค่ะน้องพลอยขอบคุณด้วยค่ะ
กินเต็มบ้าน
พี่เพชร พี่เพชรซื้อร้านขายยามีขายค่ะ ตัวแม่เขากำลังส่งมาแล้วค่ะหนึ่งลังกูยอมละ ซื้อยาสระผมเยี่ยเลยทีละลัง อีนี่มันอำนาจจริงๆนะอีเบลล่าเนี่ยกูเหนื่อย
อันนั้นมันไม่ทำอะไร
อ๋อแล้วเวลาแม่ไปสระแม่ก็ถือไปที่ร้านเลิศเลิศ
เขาไม่ได้ออกเขากดเข้าเมื่อกี้
สมบัติทัวร์สุคนทสวัสดิ์ วันนี้ แม่ไปไหนคะแม่ไปทำงานค่ะ โอเคไว้เจอกันนะคะเดี๋ยวถึงที่นู่นก่อนค่ะเดี๋ยวเราลืมไปมีเรื่องเมาส์ กับ โอเคไว้เจอกันนะคะเดี๋ยวถึงที่นู่นก่อนค่ะเดี๋ยวเราลืมไปมีเรื่องเมาส์กับ ไปมีเรื่องเมาส์กับ